วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงษ์ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ร่วมจับจ่ายและอุดหนุนสินค้าภายในตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียว ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ณ ริมเขื่อนแม่น้ำปิง บ้านวังพระธาตุ หมู่ที่สี่ ตำบลไตรตรึงษ์ พบสินค้าพื้นบ้านอาหารพื้นถิ่น สินค้าโอท็อป ผลิตจากโคกหนองนาโมเดล ผักปลอดสารพิษ ผลิตภัณฑ์ชุมชนจากภูมิปัญญาชาวบ้าน พบกิจกรรมการแสดงจากนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสมนึก การแสดง Cover Dance To Be Number One จากโรงเรียนนครไตรตรึงษ์ และการแสดงอีกมากมาย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีเปิดโครงการโดย นายชาทิพย์ รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ชมการสาธิตการปรุงอาหารจากกล้วยไข่ สังขยากล้วยไข่ อย่าลืมไปเที่ยวตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวกันเยอะๆนะคะ หิ้วตะกร้าถุงผ้าไปจ่ายตลาดกันค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงษ์ รวมใจหิ้วถุงผ้า และหิ้วตะกร้า ลดขยะในชุมชนและลดภาวะโลกร้อน
จะชาตินี้จะชาติไหน หัวใจฉันมีเพียงเธอ กลับมาได้เจอด้วยพรหมลิขิต ผูกพัน
ลิขิต